สวัสดีค่ะ ชาจาก Forte Motor Thailand นะคะ แอดมิน Fortezza ค่ะ ตอนนี้นะคะชายืนอยู่ที่ toyota พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะศูนย์ toyota แห่งนี้นะคะ นอกจากตัวรถของเขาแล้วที่มีการมีมาตรฐานที่ดีแล้วนะคะ ยังมีอะไรอีกนะคะที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันข้างในดีกว่าว่าจะเป็นอะไรค่ะ เอาละค่ะนะตอนนี้นะคะชาก็ยืนอยู่กับรถขนส่งนะคะ พร้อมชุดแต่ง Fortezza นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Full Option คือชุดแต่ง Mountain X แล้วก็จะมีของตัว Z Edition ชื่อชุดแต่งว่า แซด เอ็กซ์ นะคะ และยังมีในส่วนของรถเก๋งอีกนะคะ เป็น Toyota Altis ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าความสวยงามของแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะชาก็ยืนอยู่ในโชว์รูม toyota พนมรุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากความใหญ่โตอลังการนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปถามที่ปรึกษาการขายกันดีกว่านะคะ ว่ารถของที่เนี่ยทำไมถึงดูดี ดูหล่อดูเท่ เดี๋ยวเราไปถามกันข้างในเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชาก็ยืนอยู่กับผู้ช่วยผู้จัดการของทาง toyota พนมรุ้งนะคะ ชื่อพี่วิวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้พี่วิวเนี่ยแนะนำนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับชุดแต่ง Fortezza ค่ะว่าตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้างกับของทาง
Fortezza
toyota พนมรุ้งค่ะ
ครับแต่งพรุ่งนี้ก็ได้
อ่า
ได้รับเกียรติจาก Fortezza นะครับที่ที่มาดูแลในเรื่องของชุดแต่งของ
ค่ะยินดีค่ะ
toyota พนมรุ้งนะฮะ
ค่ะเป็นยังไงคะรูปลักษณ์ดีไซน์
ใน ในในลักษณะของรูปลักษณ์ดีไซน์ใช่ไหมครับ
มุมมองของพี่ ค่ะ
ก็ที่มาแต่งดูนี้ก็ดูดุดันนะครับทำให้รถที่
ค่ะ
มีความหล่อแล้วมันก็ยิ่งหล่อขึ้นไป
หล่อขึ้นไปอีก
นะครับหล่อขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มีเจ้าเดียวในบุรีรัมย์
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น dealer เดียวนะคะของจังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ dealer เดียว ครับผม
ของทางชุดแต่ง Fortezza ค่ะ
การแต่งของเรานะครับก็จะมีในเรื่องของเอ่อรูปแบบการแต่งมาจาก Fortezza เป็น guideline ให้ส่งแคตตาล็อกส่งรายละเอียดมาให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มาดูว่าเราจะแต่งในลักษณะไหนลักษณะดู
อืม
ดูเท่ดูดุดันดูลุยนะครับเราก็จะแต่งในชุดของรุ่นรีโว่คันนี้
ค่ะ
นะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะฮะ
ค่ะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะที่เรายืนอยู่นี้เลย
ใช่เป็นรุ่นดุดันนะครับในรุ่นของ สไตล์ X
ทำให้ตัวนี้มีมิติมากขึ้นดูดีมากขึ้น
มีมิติ มีมิติมีความใหญ่มีความแกร่งมีความบึกบึน
ใช่ค่ะ
นะฮะแข็งแรงบึกบึน
ค่ะ ค่ะ
นะครับดูหล่อเลย
มาดูหล่อขึ้นมาทันทีนะคะจากเดิมเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
รถเขาก็มีคุณภาพอยู่แล้วกับทางโตโยต้าแต่ตรงเนี้ยเราเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่ง
ใช่ครับ ใช่
Fortezza เข้ามาทำให้มีความ
ใช่
โฉบเฉี่ยวดูเท่ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นของทาง
อ่า
toyota พนมรุ้งเนี่ยมีโปรโมชั่นกับทางชุดแต่งอะไรบ้างคะ
ชุดแต่งนี้แหละครับ
ทางนี้ ใช่ค่ะ
ชุดแต่งนี้เราสามารถ เลือกซื้อก็ได้
อ่า
อ่าหรือเราเราจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือเราจะไปจัดเป็นไฟแนนซ์เงินผ่อนก็ได้
อ่า
เข้าไปในตัวรถ
ค่ะ
หรือจะเอาในส่วนรถอะมา แลกซื้อเป็นของแถมตรงนี้ก็ได้ครับ
นะคะคือถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆของทาง toyota พนมรุ้งนะคะและที่สำคัญนะคะเป็นที่เดียวในจังหวัด
ถูกครับ
บุรีรัมย์นะคะที่มีชุดแต่ง Fortezza นะคะยังไงชาวบุรีรัมย์เนี่ยก็อย่าลืมมาออกรถพร้อมชุดแต่งกันด้วยนะคะตรงนี้ฝากพี่วินเนี่ยแนะนำช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะจะ
แนะนำช่องทางการติดต่อนะครับ
ค่ะ
toyota พนมรุ้งเราเนี่ยจะตั้งอยู่นะครับอยู่ที่เส้น สองสองหกนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านบัวนะครับ
ค่ะ
แต่จุดสำคัญง่ายๆก็คือเราอยู่เยื้องๆกับสนามแข่งบุรีรัมย์เซอร์กิต
อ่าอยู่ใกล้เลย
อ่าเราอยู่เยื้องๆบุรีรัมย์เซอร์กิตนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีชุดแต่ง
ค่ะ
Fortezza นี้นะครับ
เจ้าเดียวเท่านั้นค่ะใช่ค่ะ
ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง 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 แปด แปด แปดนะครับอันนี้คือ toyota พนมรุ้ง
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้เลยค่ะ
นะครับผม
ค่ะแล้วมีเอ่อ เฟซบุ๊กไหมคะ
มี Facebook ก็คือ
เพจ
แอด toyota พนมรุ้งเลยครับ
อ่าแอด toyota พนมรุ้ง
แอดโตโยต้าพนมรุ้งเลย Facebook ก็คือ add friend มาที่ toyota พนมรุ้งเลย
ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามนะคะสามารถเข้ามาจับจองรถพร้อมชุดแต่งนะคะของทาง toyota พนมรุ้งได้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะชากับพี่หวินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะพี่หวินวันนี้
ครับ เราจะไปดูรถแข่งต่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดี
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องใช้สามารถมาติดตั้งได้
ตั้งได้เลยใช่ค่ะออกรถนะคะติดตาสติกเกอร์เป็น Fortezza ค่ะ
จากป้ายที่เขาเขียนไว้ก็คือหล่อหล่อเปลี่ยนชีวิตเออดูเท่เหมือนแบบพวกเราใส่เสื้อร็อกอะที่แบบเพิ่มหมุดเข้าไปใช่
เลย อ่า